ในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมาครับ นี่คือครั้งที่สองที่ผมเจอครับ อาการนี้ครับ อาการเพลาเหวี่ยงขาดครึ่งแบบนี้นี่ครับเห็นบ่ ขาดครึ่ง อันนี้คือรอบที่สองรอบแรกนั้นเมื่อปีหกสามครับ ผมเจอลูกค้าอยู่เจ้าหนึ่งครับ ขาดแบบเดียวกันเลย แล้วก็ผ่านมาอีกห้าปี จนกระทั่งปัจจุบันครับ ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าท่านนี้อีก เดี๋ยวผมจะบอกอาการให้ฟังว่าว่ามันเป็นยังไงครับ อาการแรกๆนะครับ ที่ว่าลูกค้าเอามาซ่อมนะครับ ลูกค้ามาซ่อมลูกค้าบอกว่ามันดังแกลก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  เอ่อไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรครับ เครื่องมันดังทีนี้เขาก็ใช้งานไปสักพักแล้วแล้วมันก็นอกดับไปเลยครับ ผมก็เลยมาแก้ไขเอ๊ะเป็นน้ำหยังวะผมกับบ่ฮู้แต่ว่าเป็นน้ำหยังเนาะ เพราะว่า กับผมสิฮู้แต่เมื่อผมได้สตาร์ทเครื่องฟังเสียงผมมันมันมันสิฟังออกแม่นบ่ อันนี้สตาร์ทบ่ติดเนาะมาฮอดผมก็มันก็สตาร์ทบ่ติดคือว่านะครับ ผมก็เลยถอดทีละชุดทีละชุดก็ถอดสูบมาเมื่อก่อนครับตอนแรกผมนึกว่า ผมนึกว่าการ การลูกปืนตัวนี้มันมันแตกบ่วะ ผมถอดสูบมาเช็คเบิ่งก็ก็บ่แตกครับเนาะ บ่แตกวันนี้ผมก็พยายามหาเอ๊ะถอดจานไฟมาเบิ่งก่อนนะครับจานไฟนั่นนะจานไฟครับ หรือว่ามันมีหยังไปขัดจานไฟหรือเปล่าดังแกรกๆนะครับ ถอดจานไฟมาก็ ก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าจานไฟมันมันก็สลักสลักกับบูบี้อยู่ดอกว่านะครับ แต่ว่ามันก็บ่บ่แม่นใช่ มันก็ไม่ใช่จุดที่ว่าจะเสียงดังนะครับ ก็ไปดูแผ่นคลัตช์สเตอร์ แผ่นลูกลูกปืนแผ่นคลัตช์ลูกปืนคลัตช์สเตอร์ก็ไม่แตกครับนี่ นี่ครับ ลูกปืนคลัตช์สเตอร์ก็ยังดีๆอยู่นะครับก็บ่แตกครับยังดีอยู่ ก็เลย ตัดสินใจผ่าเครื่องเลย นะครับ ในเมื่อมันหาสาเหตุไม่เจอมันก็มีแค่วิธีเดียวก็คือผ่าเครื่องนะครับ ผ่าเครื่องแยกโครงมาครับ แยกมา แยกโครงมาเหมือนที่ว่าครับพอแยกมาปั๊บ ตอนแยกออกมานี่ ไอ้สองตัวเนี่ย ไอ้สองตัวนี้มันออกจากกันเลยเด้พี่น้อง นะ มันออกจากกันเลยนะครับ ตอนผมแยกแยกโครงมาครับ ออกจากกันเลย นะครับ เดี๋ยวสิเบิงเด้อ ตัวนี้มันอยู่ฝั่งนี้เนาะนี่ครับ นี่ครับอยู่ฝั่งนี้เนาะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มันจะอยู่ที่กับลูกปืน <laughs> มันอยู่ มันอยู่กับลูกปืนครับ มันอยู่ มันอยู่ฝั่งนี้เนาะพี่น้องอยู่อยู่ฝั่งนี้ นี่ครับ มันก็อยู่ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่นะนี่ครับนะ นี่ครับ ก็คือเอาออกมามันก็จะก็คือมันจะขาดครึ่งแบบนี้เลยครับ พอแยกมันแกลกนี่ครับ มันแบบนี้เลย แยกมาเป็นแบบนี้เลยครับ ก็แสดงว่ามันขาด อ่ามันขาดจนหลุดแล้วเนาะมันถึงเสียงดังแกรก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 ไอ้ที่มันดังแกรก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 นี่ผมสันนิษฐานว่า อ่าแรงเหวี่ยงตัวนี้เนี่ยครับนี่มันจะตีกันกับไอ้ตัวนี้ นี่นะพี่น้องนะ ครับ มันตีกันกับตัวนี้ครับนี่นี่เห็นบ่ นี่ครับ เนี่ย มันตีกันตีกันแกรกแกรกแกรกสินะ เนี่ยครับนะ เนี่ยครับกระทบกันแบบนี้การสรุปก็คือว่าสาเหตุที่มันแกรกแกรกแกรกและเครื่องดองนอกดับไปก็เกิดจากจุดนี้เองครับ ก็ต้องรอลูกค้าท่านนี้มาก่อนครับว่าเขาจะซ่อมต่อหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนี้อาการที่จะต้องเปลี่ยนก็หลายอย่างอยู่นะครับเดี๋ยวเอาก่อนก่อน อาการที่จะต้องเปลี่ยนตอนนี้ครับ ก็คือเพลาก็เหวี่ยงลูกปืนเงินนี้ก็ต้องเปลี่ยนครับ ลูกปืนลูกปืนสองตัวเลยครับ ลูกปืนเอ่อแกนเพลาเนี่ยต้องเปลี่ยน แล้วก็ชุดสูบมีปัญหาครับ อ่า มันจะมีสลักลูกสลักไอ้ตรงไอ้ระหว่างแหวนเนี่ยนี่ครับเนี่ยสลักอ่ากิ๊บล็อกอ่าสลักมุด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 ดำๆหน่อยๆเนี่ย มันหลุดนะครับ มันทำให้อ่าแหวนนี่หมุนได้รอบตัวนะครับ ก็ต้องเปลี่ยน ถ้าที่จริงจะเปลี่ยนเฉพาะลูกสูบก็ก็ได้นะครับ เสื้อสูบก็ยังซื้อว่าพอเอาได้อยู่แต่ว่าไหนๆก็เปลี่ยนผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนยกชุดเลยดีกว่า จะได้จบทีเดียวนะเปลี่ยนยกชุดเลยครับนะ แล้วก็มีอย่างอีกครับจานไฟต้องเปลี่ยนแล้วครับ เพราะว่า ผลผลกระทบมาจากตัวนี้พอมันขาดปุ๊บมันจะเหวี่ยง มันจะทำให้ฝั่งนี้สะบัดครับสะบัดสะบัดสะบัดที่นี่ก็ทำให้ไอ้เบ้าจานไฟตัวนี้สึก เป็นเป็นร่องใหญ่ลึกลึกตรงนี้ครับร่องร่องสลักจานไฟตรงนี้ ต้องเปลี่ยนจานไฟใหม่ครับจานไฟต้องเปลี่ยน ลูกปืนแกนเพลา ลูกปืนเพลาเปลี่ยนสองตัว เพลาเหวี่ยงเปลี่ยนตัวหนึ่ง ชุดสูบแหวนสูบเปลี่ยนอีกหนึ่งชุดแล้วก็มีชุดปั๊มน้ำมันหล่อโซ่อีกที่จะต้องเปลี่ยนอีกนะครับ นี่ นี่ครับผม ตัวนี้มันรวมแล้ว นี่ครับ มันหลุดนั่นนะนั่นหลุดหลุดเหรอแต่ว่าเบื้องก่อนบางที่ผมอาจจะซ่อมเพิ่นนะครับนะถ้าสมมติว่าเพิ่นจะผมซ่อมนะ นะครับ เสร็จเสร็จเอาเอากาวมาอุดอุดอุดไว้นะครับ <laughs> แต่ว่าประหยัดเงินจังหน่อยนะ อืมแต่ว่าถ้าเจดีเปลี่ยนใหม่เลยจะดีกว่าครับเปลี่ยนใหม่จะดีกว่าเนาะนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับอ่าคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปเล่านะครับนะไม่ใช่คลิปซ่อมครับเล่าให้ฟังนะครับว่าอาการ อาการเครื่องดังดังอย่างดังอย่างรุนแรงจนดับนอกไปคาที่นี่มันเกิดจากอะไรนะครับ นี่แหละ ก็คือตัวนี้นะครับนะเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้ครับบอกฟังครับ อ่าบางคนบางท่านอาจจะไม่เคยเจอปัญหานี้มาก่อนนะครับเนาะ อาจจะไม่เคยเห็นเขาเขาเบี่ยงขาดมาก่อนนะครับ ครับ ก็ ทำคลิปไปดูนะครับเนาะ ครับผมครับ ขาดออกยัง ยังงดงามเลย <laughs> บอกคือยังงดงาม โอเคครับผม
ปรีชาร็อกแอนด์ลาวไม่รอแต่เราใจ